ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมี การนำเสนอนะครับ จะนำเสนอเรื่องของ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ค่อยปลูกกันเท่าไหร่ใน หมู่บ้านเราในทางภาคอีสานนะครับ แต่ก็ได้ทดลองปลูกนะครับ โดยใช้เมล็ด นะครับกล้าเมล็ด นะครับ ต้นนั้นก็คือต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ อันนี้เป็นเพาะจากเมล็ดนะครับ ต้นอะโวคาโดครับอะโวคาโด ตอนนี้ เอาลงดินแล้วนะครับ มีทั้งหมดก็ ประมาณ 4 ต้นด้วยกันนะครับนี่อันนี้เป็นต้นที่2อันนี้ สวยงามมากนะครับนี่ ดูยอดครับ ดูยอดดูต้นนะครับนี้เพาะจากเมล็ดนะครับ อันนี้ยังเห็นเมล็ดเขาอยู่นะครับตอนนี้นี่ ยังมีเมล็ดอยู่ ก็มาคอยดูกันนะครับว่า จะใช้ได้ผลไหมครับ ส่วนพันธุ์นั้นไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เพราะว่าซื้อมากินหลายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาโตขึ้นก่อนนะครับ ว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้าง นะครับ นี่เป็นต้นที่3ครับ นี่เป็นต้นที่3ก็ กำลังสวยงามนะครับ กำลังสวยงาม ต้นที่3แล้วก็นี่ต้นที่4ครับนี่ต้นที่4นะครับ ตอนนี้เอาลงดินไว้ทั้งหมดอยู่4ต้นนะครับ เอามาไว้โซน ฝั่งทาง ด้านฝั่งถนนฝั่งนี้นะครับ อันนี้ติด กันตาข่ายไว้นะครับ ตาข่ายกันแบ้ครับแบ้เข้ามากิน ต้นไม้ในสวนเฮี้ยนเตียนโมดนะครับ นี่อันนี้ก็เดิมทีก็โดนแบ้กินนะครับหลนเลยกลนเลย กินจนกลนนะครับอันนี้ก็เปิดเกิดขึ้นใหม่ครับ นี่ก็มีแมลงมากินเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นมะม่วง ครับ นี่โซนทางด้านนี้นะครับ ที่ติดกับหมู่บ้าน นี่คือสวนนะครับเนื้อที่ประมาณ1ไร่2งานกว่าๆนะครับนี่ ไร่2งานกว่าๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็มีแผน ว่าจะถมพื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีทุนมีตัง ก็เลยทำเป็นสระไปก่อนเลี้ยงปลาก่อน นะครับ เนื่องจากว่าเป็นที่ นาเก่าที่นาเดิมนะครับ ฝั่งถนนก็ขุดสระขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาดินมากองไว้นะครับ ก็ทำเป็นพื้นที่นะครับเอาดินจากสระฝั่งตรงโน้นนะครับขึ้นมา นี่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ปลูกต้นไม้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เพราะว่า ก็มี โครงการว่าจะทำเป็นกระต๊อบเล็กๆตรงนี้นะครับนี่ แต่ว่าก็ยังไม่มีทุนตอนนี้ก็พยายามปลูกต้นไม้ไปเรื่อยก่อน ปลูกอะไรได้ก็ปลูกนะครับ อันนี้เป็นต้น ลำไยนะครับลำไยมาจากบ้านหัวฝายจากป้าหนู ให้มานะครับก็เอามาชำไว้ นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับอันนี้ ดูครับ เป็นต้นมะนาวนะครับ เอามาจากป้าหนูเหมือนกันให้มานะครับ ป้าหนูให้มาก่อน ปีใหม่นี่นะครับ ก่อนปีใหม่ กลับบ้านไปช่วงนั้นนะครับ ดูครับ ไม่น่าเชื่อไปตอนช่วงงานหลวงตาที่บ้านท่านมรณะนะครับ ปรากฏว่าเริ่มออกดอกแล้วครับนี่ขนาด ให้มานะครับ แล้วก็แตกใบ สวยงามทีเดียวนะครับ ใบนี่เพิ่งจะแตกที่นี่นะครับในตอนวิ่งกลับมานี่ ยังไม่มีใบแตกนะครับนี่ มันได้ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ นี่ดูที่นะครับดอกโอ้โหนะครับ โอเคเลยครับ อันนี้ก็เป็นต้นจันทร์ครับปลูกเอาไว้ ต้นจันทร์ นะครับ อาจจะโตเร็วนิดตัวช้านิดนึงนะครับ ต้นจันทร์ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลักๆก็คืออยากจะให้ท่านผู้ชมมาดู อะโวคาโดนะครับ ที่ ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ถือว่า โตดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็มีเหลืออยู่ ในถุงยังไม่ได้เอาลงนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอามาลงเหมือนกัน ครับก็ดูพื้นที่ก่อน นะครับ ก็จะดูว่าจะลงตรงไหนดี นะครับ คงจะให้อยู่รวมๆกันฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในถุงครับว่ามี กี่ต้นครับเหลือกี่ต้น นี่ครับท่านผู้ชมครับอะโวคาโดที่ ชำไว้นะครับ มีทั้งหมดอยู่4ต้นด้วยกันนะครับ กับอีกหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นี่ มีแต่ในมันมีแต่เมล็ดมันนะครับนอกนั้นก็ออกมาแล้วนะครับ4ต้นอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น ต้น ก้านของ นะครับนี่อะโวคาโดครับกำลังจะไปลงนะครับ แต่ยัง หาพื้นที่ลงไม่ได้นะครับ ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ